รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
กรุงเทพมหานครได้รับการยกย่องจากสื่อท่องเที่ยวระดับโลก อย่างนิตยสาร Travel and Leisure และเว็บไซต์สังคมการท่องเที่ยว รวมถึงการจัดอันดับโดยนิตยสาร Forbes ให้เป็นเมืองอันดับหนึ่งของโลกในด้าน Street food ด้วยอาหารที่มีขายมากมาย ทุกหัวมุมถนน สามารถหาซื้อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็น งั้นให้หนุ่มเกรกเข้าไปสัมผัสเองกับลุยสยามวันนี้ ในตอนกรุงเทพเมืองอันดับหนึ่ง Street food ของโลกครับ และย่านแรกที่หนุ่มเกรกมาคือย่านบางลำพูครับ บางลำพูเป็นย่านที่อยู่ใกล้กับถนนข้าวสาร วัดชนะสงคราม โดยคนกรุงเทพอาจจะรู้จักกันในย่านที่จำหน่ายชุดนักเรียน แต่อีกหนึ่งความโดดเด่นของย่านนี้ ก็คือของกินอร่อยอร่อย เมนูแปลกตาที่มีขายทุกหัวมุม เราไปดูกันดีกว่าว่าหนุ่มเกรกเขาซื้ออะไรกินบ้างครับ
ตอนนี้ทีชเชอร์เกรกอยู่ที่กรุงเทพนะครับแถวบางลำพูนะครับแล้วได้ยินว่าตรงนี้นะครับจะมีอาหารริมถนนเยอะมากมายเพียบเลยนะครับโอ้โหดูดีนะครับผลไม้สดๆเลย
ผลไม้สดๆเลยค่ะ
โอ้โหมีมีอะไรบ้างครับ
มีสับปะรดค่ะ
สับปะรด
แตงโมมะม่วงค่ะ
มะม่วง
ค่ะ อร่อยนะคะ
อร่อยทุกอย่าง
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบเอ๊ะสิบห้าได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้เอาสิบบาทละกันนะครับ
ไม่ได้สิบบาทนี่ก็น้ำค่ะ
ไว้ โอเค
น้ำอะไร
ร้านแรกเลยเย็นตาโฟ จิระเย็นตาโฟ โอ้โหตื่นเต้นมากนะครับ เอาเส้น จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ เส้นหมี่เหลือง เอาเป็นเส้นเล็กละกันนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะเส้นเล็กก็ little noodle เส้นใหญ่ พูดว่ายังไง นั่นแหละนะครับ big noodle big noodle เย้วู้ฮู้โอเค ได้แล้วเย็นตาโฟ เมื่อก่อนไม่ค่อยชอบนะครับ พูดตรงๆนะ เป็นอาหารที่ผมกินไม่ลง กินได้หมดนะครับ ยกเว้นเย็นตาโฟ จะเปลี่ยนใจไหม หวังว่าจะอร่อย จะอร่อย โอเค ลองดู ลองดู ไม่กล้าเลยนะครับ คุณผู้ชมกินแทนได้ไหมครับ เอ๊ะพูดเล่น ต้องลอง ไม่กินแล้ว อร่อย อร่อยดี ฮะ ใช้ได้ อร่อยดี เย็นตาโฟ กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นเมืองที่มีของกินเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของหวาน หรือเป็นอาหารหลักก็ได้ ครบทุกอย่าง ตอนนี้นะครับทีชเชอร์เกรกเดินทางอยู่หาของกิน เฮ้ย พอดีเลยนะครับ จะมีขนุนหรือปักมี่นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า jackfruit Jack คือใครไม่รู้เหมือนกันนะครับ jackfruit Hey, did you try it?
No, I just buy it first time, you know.
Really? What What do you think?
Uh, I don't know. I have to try it.
Try it. Yeah, try it.
Can you smell this?
Yeah. It smells good, right?
You want one?
No, I ate it many times.
Ah,
I want to see what you think for the first time.
all right.
เป็นครั้งแรกนะครับ เขาจะชิมขนุนฝรั่งรู้สึกยังไง
Oh, it tastes really good.
เขาบอกว่าอร่อย
It's like pineapple, you know?
Like pineapple.
Yes, a little bit.
Okay, man. Hey, see you again.
Thank you.
Pleasure. Take care.
ลงมาเลยวู้ฮู้เมนูต่อไปนะครับ คือโป๊กเกียคืออะไรดูหน้าฝรั่งฮะ what อย่างนอกโป๊กเกียโป๊กเกียอ่านี่แหละนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เมนูอะไรครับ
เป็นขนมหวานค่ะ
อ๋อ เป็นขนมหวานชื่อว่า
ค่ะของ โบกเกียค่ะ
โป๊กเกียคืออะไรครับไม่เคยได้ยิน
เป็นขนมของคนไหหลำอะค่ะ
อ๋อ เห็นว่ามีหลายอย่างนะฮะ
ใช่ค่ะเลือกทานได้หรือจะได้ทุกอย่างก็ได้เลยค่ะ
มีอะไรบ้าง โอ้เอาเป็นว่าทุกอย่างนะครับ
ได้ค่ะ
แต่อันนี้ดูแปลกนะครับ
อันนี้เหมือนกับล็อกช่องสิงคโปร์ค่ะ เหลียงหุ่งค่ะ
มันเราชอบ
เขาเรียกเหลียงหุ่งค่ะ
ฮะ <laughs> ไม่เคยได้ยินอะ
<laughs> อันนี้โจโบเกีย อันนี้เหลียงหุ่ง
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
จุ๊บๆอาวุธพร้อม โอเค here we go one two three อืม
มันจะหวานชื่นใจฮะ
หวาน แต่ไม่ได้หวานมาก
ใช่ค่ะ
โอเค อร่อย เดี๋ยวลองกินเส้นนะครับหนึ่งสองสามอร่อย โอเค คุณผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งอิ่มเมนูต่อไปนะครับ คือขนมเบื้อง เบื้องคืออะไร มันมันกินได้นะ ขนมเบื้อง แล้วได้ยินว่าแถวนี้นะครับจะมีร้านหนึ่งที่ทำขนมเบื้องอร่อยมากอามาถูก คุณแม่สวัสดีครับผม
บางละมุ โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดูดีนะฮะคุณผู้ชม ขนมเบื้อง
แม่ประภา
ครับผม นั่นแหละ โอ้ น่ากินมากเลยครับ คุณแม่ครับ มีรสชาติอะไรบ้าง
อ๋อมีเค็มกับหวาน ถ้าไส้หวานจะมีไข่มะพร้าว
อ๋อ
ถ้าเค็มก็มีมะพร้าวเหมือนกัน มีมะพร้าวกับกุ้ง
โอ้ ใส่กุ้งด้วย
ค่ะ จะลองทานดูก่อนไหมล่ะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ขอบคุณมากนะครับ อยากลองนะครับ ไม่เคยลองมาก่อน โอเค เดี๋ยว จะลองชิมดูสดๆร้อนๆ
อ่า จ้ะ
อันนี้เราอะไรครับ
อันนี้รสเค็มค่ะ
รสเค็มครับ
อืม
โอเค จะเป็นยังไง ลองโอ้อร่อย อร่อยมากครับ
อร่อยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบ
เดี๋ยวอันนี้หวาน ทานเค็มแล้วต้องทานหวานดูก่อนว่าอร่อยไหมอ่า
ครับต้องต้องลองนะครับ
ต้องลองหวาน
โอ้โห เหมือนว่ามันละลายในปาก อร่อย หวาน กลับมาแล้วนะครับ ช่วงแรกกินได้ อันแรกคือเย็นตาโฟอันแรก โปเกียและสุดท้ายขนมเบื้อง ชอบทุกอย่างนะครับ แต่ผมว่าขนมเบื้องอร่อยที่สุด ในสามโลกเลยนะครับ ชอบรสหวานพอดีนะครับ ละลายในปากอร่อยดีต้องลองนะฮะ แล้วเราจะไปตลาดพลูต่อนะครับ
มาถึงอีกย่านหนึ่งของกรุงเทพที่มีของกินอร่อยๆมากมาย กับย่านตลาดพลูครับ ย่านตลาดพลูตั้งอยู่บนถนนเทิดไทยฝั่งธนบุรี ถือเป็นย่านสำคัญในสมัยอดีต ในฐานะย่านคมนาคมหลัก เนื่องจากมีสถานีรถไฟกลางเขต และใกล้กับสถานีหลักวงเวียนใหญ่ และการที่เป็นจุดลงรถไฟใหญ่ทำให้ย่านนี้มีของกินไว้รอผู้โดยสารมากมาย งั้นเราให้หนุ่มเกรกไปสำรวจของกินใกล้ๆสถานีรถไฟกันดีกว่าครับ
แล้วตอนนี้นะครับอยู่ที่ตลาดพลูมาดูกันว่ามีของกินอร่อยแค่ไหนนะครับ ไป เหมือนว่ารถไฟกำลังจะมา โอ้โหนี่ไงเนี่ยครับกุ้ยช่ายมาตลาดพลูต้องกินกุ้ยช่ายพลาดไม่ได้ โอ้น่ากินมากเลยครับพี่ ขอจิ้มหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ อร่อย กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมแม้ว่าพุงจะแตก แต่ยินว่าร้านนี้นะครับสูตรนี้ข้าวหมูแดงอร่อยมากต้องกินก่อนตายนะครับแล้วทีชเชอร์เกรกยังไม่ตายสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับผมแล้วร้านนี้อยู่นานหรือยังครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เออจริงๆหกสิบปีค่ะ
หกสิบปีนานมาแล้ว
ใช่หกสิบปี
โอ้โหสุดยอด
<chuckles> สองพันห้าร้อยหนึ่งค่ะ <chuckles> ก็คือ อาม่าขายตั้งแต่สาว
แล้วมีเมนูอะไรบ้างครับ
ๆอืมมีข้าวหมูแดงข้าวหมูแดงซึ่งรวมทุกอย่างมีหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงแล้วก็ไข่
ครับ โอ้โห
มีค่ะราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทพิเศษสามสิบห้าใช่
สามสิบบาท ถูกจัง
ใช่ค่ะ
สามสิบบาท ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินข้าวหมูแดงนะครับ อร่อยดี
ค่ะ
แต่ได้ยินว่าหมูกรอบสุดยอดร้านนี้
สุดยอดใช่
แค่เห็นนะครับอยากกินนะครับ แล้วลองเมนูอะไรดีครับ
เอ่อรวมทุกอย่างดีไหมคะแดงกรอบเชียงแล้วก็ไข่
เดี๋ยวดูจากพุงนะครับ
เดี๋ยวเอาให้เบาๆเลยค่ะ
เบาๆเบาๆนะครับ
เบาๆนะคะหนึ่งจานจ้า
โอเคหนึ่งหนึ่งจาน
เสิร์ฟข้าวเลยจ้าอันนี้เดี๋ยวลองชิมดูน้ำน้ำราดจะแตกต่างเพราะว่าที่นี่จะเน้นน้ำราดที่ค่อนข้างจะพิเศษกว่าร้านอื่นๆจะแปลกกว่าร้านอื่นๆ
โอ้โหราดเลย
นี่นะคะต้องทานคู่กับอันนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเขาเรียกพริกพริกดองพริกดองน้ำส้มซึ่งเราปรุงส่วนพิเศษเฉพาะที่ร้านราดเข้าไปแล้วก็ราดตรงนี้แล้วแต่ชอบ
อ๋อพริกดอก ครับผม โอเคจะลองนะหมูกรอบกรอบอร่อยและอีกร้านหนึ่งที่ทีมสตาฟบอกว่ามันอร่อยมากคือร้านนี้นะครับจะเรียกว่าบะหมี่ตรงแรงนะฮะมาดูกันว่าร้านนี้บะหมี่อร่อยแค่ไหนนะครับไปสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพอดีเลยนะครับ
ลุยสยาม
หิวหิวลุยสยามครับผมชื่อเกรกนะครับแล้วคุณพี่
ครับผมเชษฐ์ครับ
เชษยินดีที่ได้รู้จักนะฮะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
อ๋อพอดีเลยนะครับผมหิวหิว
อิวแล้วครับ
ครับแล้วได้ยินว่าร้านนี้มีบะหมี่อร่อยมาก
ครับ
อยู่นานหรือยังครับทีนี้
อันนี้เอ่อสาขานี้สามสิบเจ็ดปีครับ
สามสิบเจ็ดปีแล้วให้คุณพีแนะนำเมนูอะไรบ้างนะครับ
ครับ อ๋อก็จะมีเย็นตาโฟครับแล้วก็มีบะหมี่เกี๊ยวกุ้งลูกชิ้นปลาหมูแดงหมูกรอบหือกล้วย
ครับ โอ้โหเยอะมากนะครับ
มีครับก็เป็นต้มยำก็มีครับหรือว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งแบบ
ครับ
original ก็มีครับ
แล้วคุณพี่คิดว่าเมนูอะไรอร่อยที่สุด
อ๋อถ้าเป็นผมก็เป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งแห้งใส่ปูทุกอย่างครับ
โอ้โหอยากลองนะครับ
ครับผม
เอาอย่างนั้นได้ไหมฮะ
ได้ฮะ
โอเค
อ่ามาแล้วครับบะหมี่เกี๊ยวกุ้งแห้งครับทุกอย่างใส่ปูครับ
ครับ มาแล้วพร้อมกับซุป
ได้แล้ว โอเค ซุปครับผม
แล้วจะกินยังไงนะครับ
ก็ถ้าคุณชอบแบบ original ก็คือมันๆหอมๆก็กินได้เลย
ครับ กินได้เลยไม่ต้องปรุงรสชาติ
กินได้เลยไม่ต้องปรุง แต่ถ้าคุณชอบแบบคนไทยก็ต้องปรุงลองลองดูแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวชิมแบบนี้ก่อนครับครับ
รสชาติได้ชิมแบบนี้ก่อนอ่ะอย่างนั้นดีกว่า
เหล่านี้เป็นเนื้อปู
ลุย เนื้อปูครับผม
เยอะมากดูดีนะฮะเยอะ
ครับผม
ให้เยอะ สดหวาน
อ่าใช่ไหมฮะ
อร่อย
ดีครับ
เดี๋ยวจะลองเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งครับ ครับผม
<laughs> มันอร่อยจริงๆ
อ่าโอเค กินเลย
พี่ครับ
<laughs>
เกือบอิ่มแล้วนะฮะ
ครับผม
มันอร่อยมากจริงๆนะครับ
ครับโอเค
แต่ผมต้อง ไปกินต่อนะครับ
โอเคได้เลยครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
แต่ตอนนี้เดินไม่ไหวละ
นอนก่อน <laughs> โอเคโชคดีครับ
นอนก่อนครับ โชคดีนะครับ
พูดถึงย่าน Street food ในกรุงเทพจะขาดย่านนี้ของกรุงเทพไปไม่ได้เลยครับ ย่านเยาวราชครับ ย่านเยาวราชเป็นย่านเก่าแก่ ที่เป็นย่านสุดฮิตของคนวัยทำงาน และวัยรุ่นที่รักการซอกแซกหาของกินอร่อยอร่อยตามซอกซอย เพียงแค่เดินทางมาถึง ร้านค้ามากมายก็ทำให้เราตื่นเต้นไปกับบรรยากาศของย่านของกินริมทาง แม้แต่หนุ่มเกรกของเราก็ดูจะตื่นเต้นไปด้วย เราไปติดตามดูหนุ่มเกรกลุยย่านเยาวราชกันเลยครับ
เอ้ายังไม่ได้เข้าในเยาวราชเหรอ
เดี๋ยวพอตอนเข้าเยาวราชอ่ะ ทีมงานเราจะมี mission ให้เกรก เราจะให้เวลาเกรกหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ให้เงินเกรกห้าร้อยบาท
อ๋อ
อ่าครับ
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วดูว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเกรกกินอาหาร Street food ในเยาวราชได้มากที่สุดกี่ชนิด
โอ้โหผมว่าร้อยชิ้นนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ
โอเคพร้อมไหม
ทีชเชอร์เกรก จะซื้อขนมกี่ชิ้นนะครับ ได้เยอะหรือเปล่า เก็บตังค์ไว้ก่อน
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
โอเค ไปเลย
จับเวลาลุย น้ำมะนาวขอหน่อยนะครับน้ำมะนาว ยี่สิบใช่ไหม
ค่ะ
สิบบาทได้ไหมครับ
โอ้สิบบาทไม่ได้
สิบห้า
จ้าสิบบาทนะ
โอ้สิบห้าโอเคชิ้นแรกนะครับ เครื่องดื่มน้ำมะนาว ขอบคุณครับ
ค่ะ
เปรี้ยวจี๊ด อร่อยดีครับใส่เกลือด้วยใช่ไหมครับ
ใส่เกลือค่ะ
อร่อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคชิ้นแรก mission เพิ่งเริ่มนะครับเสียตังค์สิบห้าบาทได้แค่นี้แต่ต้องหาขนมต้องหาของกินนะครับ เหลือสี่ร้อย แปดสิบห้าบาท โอเคนี่ ฝรั่งตกใจนะครับนี่ โอเคสวัสดีครับข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมครับ อ๋อน่ากินเลยนะครับเท่าไหร่ครับ ร้อย เป็นชุด โอเคใช้ได้นะแปดสิบได้ไหมครับ
เอากี่ชุด
เอาชุดเดียวนะฮะ
ไม่ได้ นี่ลูกใหญ่
อ๋อ ลูกใหญ่ โอเคร้อยกว่าบาท ข้าวเหนียวมะม่วง ชุดหนึ่งนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นของหวานแบบโบราณนะครับ ชอบมาก แล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า mango มะม่วง with sticky rice ข้าวเหนียว sticky rice mango with sticky rice mango with sticky rice พอดีเลยนะครับชิชัวชูชูชัวชูชัวใช่ไหมโอเค ลองดู อร่อย หวาน มีผลไม้ข้าวเหนียวกะทิ โอเค นับเลยนะครับสองชิ้นเสียตังค์หนึ่งร้อยสิบห้าบาท เหลือ สามร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ เมนูต่อไป อุ้ยมายองชิดใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้น่ากินมากเลยนะครับ
อร่อยมาก
เท่าไหร่ ถ้าเป็นโลนะฮะ
โลนึงสี่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งสี่ร้อยห้าสิบถ้าเป็นลูกนะครับ
ให้สามสิบบาทก็แล้วกัน
สามสิบบาท โอเค รับได้นะครับ
ค่ะเอาลูกนี้ดีกว่า
โอ้ลูกนี้สวยมาก เห็นไหมมีใบไม้ด้วย
ใช่
น่ารัก น่ารัก รสชาติเป็นไงครับ
หวานเปรี้ยวมีเปรี้ยวนิด
หวาน อืม ข้างนอกเปรี้ยว ข้างในหวาน
ๆแต่กินจริงๆปอกเปลือกนะคะ
หรือกินเปลือกก็ได้
กินเปลือกจะเปรี้ยว แต่ปอกเปลือกอร่อยกว่า
太酸了。โอ้ย
แต่ปอกเปลือกอร่อยใช่
เปรี้ยวจี๊ด แต่ชอบมันผสมรสชาติ ข้างนอกมันเปรี้ยว ข้างในมันหวาน
ใช่ค่ะ
ถอนสิบบาทครับ มายองชิด Can I try one?
โอโอเค Number one.
เขาบอกว่า
โอ้
ระดับหนึ่งนะฮะ
อร่อย
อร่อย
Very nice.
อร่อยดี เปรี้ยวหวาน ชื่นใจมากนะฮะ โอ้หมูสะเต๊ะน่ากินมากเลยโอ้แสบตา ซื้อที่ไหนอะร้านนี้เนาะสวัสดีครับคุณพี่ หมูสะเต๊ะใช่ไหมฮะ ไม้ละเท่าไหร่นะ
หกบาทครับ
หกบาทแล้วขายเป็นชุดใช่ไหมเอาเอาเป็นสิบไม้ละกันนะฮะ
ไม้ทานนี่ใส่
ใส่ถุงนะฮะเอ้ย
ใส่ใส่โฟมนะ
ท่านนี้ท่านนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้
ท่านนี้นะฮะ
ได้
ครับ Is it good?
Yeah.
Yeah. Do you like this one?
Okay.
Really?
Yeah.
You eat the pepper? Yeah. Whoa.
No, don't need pepper. It's okay. It's so spicy.
All right. เขาบอกว่าพริกอร่อยมาก
<laughs> Just little, just little spicy. <laughs>
ปากเบิร์นเพ่เพ่เพ่ รอหมูสะเต๊ะอยู่ เราเจอนักท่องเที่ยวเป็นเป็นชาวฮ่องกงนะครับ เขาบอกว่า street food หรืออาหารริมถนนที่เยาวราชมันอร่อยมาก มีเยอะเต็มเลย โอเคมาแล้วนะครับหมูสะเต๊ะสิบไม้ร้อน <laughs> เห็นควันไหม อร่อยมาก นุ่ม โอ้โห ดูด้านหลังทีชเชอร์เกรกนะครับ มีคิวยาวๆนะครับ แสดงว่าร้านนี้อร่อยมากแน่นอนนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าขายอะไรเป็นขนมหรือของหวาน ต้องดูนะครับ ดูแล้ว ขนมปังที่บ้านผมเราชอบกินขนมปังกินประจำเลยทุกวันนะครับ เอ๊ะจะเป็นยังไงที่ประเทศไทยขนมปังสู้กับฝรั่งได้หรอ โอ้โห ไม่ไหวละ มันหนักมาก โอ้โห อันสุดท้ายนะครับ ขนมปังใส่นมนะฮะ นมสด พอดีเลยนะครับ ตังหมดแล้ว แต่ผมก็เป็นคนใจดีซื้อให้ เดี๋ยวจะให้ทีมงานด้วยนะครับ แล้วผมว่าขนมปังแบบนี้น่ากินมาก น่าจะอร่อยมาก ดังมาก ดูดูจากคิวนะครับ คนเยอะมาก แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ทัวร์กรุงเทพทั้งวันนะครับ ไม่ได้แปลกใจว่านะครับ กรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งในโลกนะครับ
และด้วยเสน่ห์ของกินริมทางในกรุงเทพนี่เองครับ ที่ทำให้คนทั้งโลกต่างอิจฉาคนกรุงเทพที่ได้อยู่ในเมืองอันดับหนึ่งเรื่องของกิน Street food แต่แน่นอนครับนอกจากความอร่อยแล้ว ความสะอาดของบ้านเมืองก็เป็นเรื่องสำคัญ ที่ต้องช่วยกันดูแลคู่กันไป ผมเชื่อว่าถ้าคนกรุงเทพช่วยกันดูแล กรุงเทพมหานคร จะต้องกลายเป็นเมืองอันดับหนึ่งเรื่องของกินริมทางติดกันอีกหลาย ๆ ปีแน่นอนครับ
เละเทะ <laughs> อร่อย
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ